วันนี้จะมาสอน 4 เทคนิคการจับไม้แบตให้ถูกวิธีนะครับ forehand หัวนิ้วโป้งเราอยู่ที่สันของไม้ 45 องศา อันนี้คือการตี forehand นะครับ backhand หัวนิ้วโป้งจะอยู่ระนาบเดียวกันกับ forehand แต่ว่าเราจะกลับมาเป็นด้านนี้ แล้วพอเราตีขาที่เราถนัดเป็นขานำนะครับ อยู่ในท่านี้ครับ อันนี้แบ็คแฮนด์นะครับ การเสิร์ฟของเราจะเป็นการเสิร์ฟแบ็คแฮนด์เพื่อให้เราได้เปรียบมากที่สุดคือเราต้องเสิร์ฟให้ใกล้เส้นของฝั่งตรงข้ามมากที่สุด มาเรามาเริ่มเสิร์ฟกันเลยครับ สุดท้ายคือการหยอดมีทั้งแบ็คแฮนด์กับโฟร์แฮนด์ เรามาเริ่มที่แบ็คแฮนด์ก่อนครับ อย่างนี้คือไม่ได้ อย่างนี้คือโด่ง จะทำให้เราเสียเปรียบต่อคู่ต่อสู้ได้ เรามาดูวิธีที่ถูกต้องกันครับ อย่างนี้คือลูกจะผ่านเน็ตไปใกล้มาก เราจะทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้ไม่สามารถ ยกขึ้นมาได้หรือว่าแยบเข้ามาได้ครับ ส่วนการหยอดโฟร์แฮนด์นะครับ วิธีที่ถูกต้องคือ ก็จบแล้วนะครับ ทั้ง 4 วิธีได้แก่การ หยอด การเสิร์ฟ การแบ็คแฮนด์ และการโฟร์แฮนด์ หวังว่าเพื่อนๆที่ชมจะได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับการตีแบดมินตันนะครับ จบแล้วครับ